ความประมาท เกิดขึ้นได้ เสมอนะครับเพราะอุบัติเหตุ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกิดจากความประมาทที่คาดไม่ถึงผมอยากจะมาแชร์เรื่องหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมทำธุรกิจค้าขายน้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดของอาจารย์โรจน์ เมื่อปีใหม่ ผมไปเที่ยวที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ซึ่ง ในขณะนั้น ผมยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ที่บางแสนเนี่ยมีต้นมะพร้าวเยอะมาก
Okay.
ผมไม่ได้คาดคิดอะไร ไปชมบรรยากาศแล้วก็ยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเพื่อ จะรอขึ้นรถโดยสาร จะไปหนองมน ระหว่างที่ยืนอยู่ก็มีลมพัดมานะครับ ผมเองก็จับโทรศัพท์นะไลน์เล่นหา โดยที่ เพลิดเพลินอยู่กับโทรศัพท์มือถือ และสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มะพร้าวอ่อน ที่มีความสูงจากต้นประมาณสิบสองเมตรกว่า ได้หล่นลงมาบริเวณไหนครับบริเวณนี้ครับ เวลาแค่เสี้ยววินาที ตกลงมาที่ไหล่ทางด้านนี้เลยครับ แวบเดียว รู้สึกปวด และลงมาที่บริเวณมือนะตรงนี้ครับ เจ็บปวด เจ็บปวดมากๆมันทรมานสุดๆถ้าลองนึกภาพนะครับวัตถุหนึ่งความสูงมากกว่าสิบสองเมตรหล่นกระแทก ลงที่ บ่าของผมเนี่ย เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับเจ็บปวดมาก พอดี ได้คิดถึงน้ำมันนวดสมุนไพรที่อยู่ในกระเป๋านะครับด้วยมือข้างเดียวนะครับตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่แต่ก็ไม่ได้มากนะครับก็สามารถยกได้ นะครับยกได้ด้วย นี่ครับ สินค้าที่ผมจำหน่ายอยู่นั่นแหละ โอ้ ในเรื่องของอาการปวด ผมใช้ทาบริเวณที่ไหล่ และก็ข้อมือนะครับ ในวันนั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าการบวมที่เป็นแผลแดงๆเขียวช้ำนั้นไม่มี มีแต่เสื้อที่ใส่สีขาวนะครับ เป็นเป็นรอยมะพร้าวเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยเป็นรอยเห็นไหมฮะ เป็นรอยที่มะพร้าวตกใส่ที่ไหล่ ในเสื้อ มันเป็นอะไรที่ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับอยากจะบอกว่าอย่าประมาทนะครับ ทุกวินาทีเกิดขึ้นได้และถ้าวันนั้น หล่นใส่หัวผมเนี่ย ผมคงไม่ได้มา พูด อะไรกับเพื่อนๆในห้องนี้นะครับฝากไว้นะครับอย่าประมาท เกิดได้ทุกเมื่อ ตลอดระยะเวลาของการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับอย่าประมาทนะครับเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้ำมันนวดสมุนไพรที่ของอาจารย์โรจน์นะครับเป็นอะไรที่สามารถที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของอาการฟกช้ำเจ็บปวด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจึงอยากแบ่งปันนะผมเองทำการตลาดตรงนี้มานานอยู่แล้วท่านใดที่ต้องการที่จะพกไว้เป็นสินค้าประจำบ้านก็สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนะฮะนี่คือ ผลิตภัณฑ์ที่บอกได้เลยครับว่าเรื่องปวด เรื่องอุบัติเหตุ หลายๆเรื่องราวนะสามารถที่จะช่วยได้ก็เรียกว่าการปฐมเบื้องต้นนั่นเองนะครับสินค้าตัวนี้ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะครับฝากไว้
ใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าเจ็ดสอง สองแปดศูนย์เก้า สินค้าคุณภาพค่ะ